วันนี้นะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีนะคะ สวมชุดไทยสีชมพูกลีบบัวนะคะ ซึ่งมีความงดงามมาก และก็ได้มีโอกาส พบปะพูดคุยกับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จในหลวงและพระราชินีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆวัดพระแก้วนะคะ ที่เห็นนะคะก็จะเห็นคุณ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ด้วยค่ะ ก็มาเข้าเฝ้าในหลวงพระราชินีเช่นกัน
อาสามานานแล้ว